สาวน้อยขยับขยับมาตรงนี้สิขยับใกล้ๆน้องเออ
ใส่
เก่งเก่งใกล้ๆน้อง
นี่ออกมาใส่
อืมใกล้ๆน้อง เดี๋ยวโดนตาเดี๋ยวโดนตาเอาใส่ไว้ใส่ไว้
ไม่ได้จิ๊บยืนเลยตรงนู้น อย่าอย่ามา
เดี๋ยวโดนตาลูกเดี๋ยวโดนตาเอาใส่ไว้ บอกน้องเอาใส่ใส่ เนี่ยมันทำแบบนี้ทำแบบนี้เก่งเออใส่ ใส่ เออเห็นไหมทำแบบนี้ น้องชื่ออะไรนะ
ออสการ์
คลิปอย่าให้เกินสามนาทีนะสามนาทีจะตัดน้ำกันยาว
โยมมีทายกไหม ทายกนำมี
เอา น้ำสวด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 
ที่เสือนี่
ไม่ได้นิมนต์มาทายกมา น้ำสวด เอางั้นให้หลวงพ่อว่าตามให้หลวงพ่อตามแล้วกัน เอาต่อหลวงพ่อแล้วกันอาชอบนำให้หลวงพ่อตาม
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนัมมามิ
สังฆังนัมมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ